สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Wongautocar เช่นเคยนะครับผมและวันนี้เราอยู่กับ ORA Grand Cat นั่นเองครับ เป็นรถ อี วี หรือรถไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทาง ORA ที่จะเข้ามาบุกตลาดใน segment ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เกี่ยวกับรถไฟฟ้าของทางแบรนด์ ORA นั่นเองครับผม ซึ่งเอาจริงๆนะผมเห็นรูปร่างหน้าตาเห็นจากในที่สื่ออื่นๆถ่ายมาก็ตามหรือว่าเราเห็นตามโบชัวใน เอ่อ เว็บเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า sizing ของเขานะครับ ดูอาจจะไม่ได้ใหญ่โตมากนัก แต่พอมาเห็นตัวจริงเนี่ย โคตรใหญ่ใหญ่มากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านข้างความระยะฐานล้อของเขาคือ สองพันแปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตรนั่นเองครับ เพื่อนจะเห็นได้ว่าการออกแบบ weight balance ของตัวรถเนี่ยเขาพยายามแบ่งให้มันเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวรถ นะฮะตำแหน่งของผู้นั่งขับขี่เนี่ยจะแทบจะอยู่ตรงกลางเลยก็ว่าได้นะครับ มันทำให้การขับขี่เอยหรือว่าการที่สมรรถนะของตัวรถเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าเป็นรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ความยาวของตัวรถเนี่ย สี่เมตรแปดนะ <laughs> ความกว้างเมตรเจ็ดสูงเมตรห้าครับผม แล้วก็หลายๆคนอาจจะสงสัยถึงเรื่องว่าอัตราเร่งของเขาเป็นไง แรงม้าแรงบิดของเขาเป็นอย่างไรนะครับ ต้องบอกได้เลยว่า ใครจะไปคิดครับ คันนี้ ศูนย์ถึงร้อย คือ สี่จุดสาม วินาทีเท่านั้น กับอัตราเร่งของเขาคือ อ่า ไม่ใช่อัตราเร่งสิ ตัวแรงม้าของเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยแปด แรงม้า หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับ เรียกได้ว่าเดือดมากมากๆนะครับ แล้วก็ range ระยะทางที่เขาเคลมไว้นะครับ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เนี่ยคือ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับผมกับคันนี้ที่ โอ้โห ใครจะไปคิดรูปร่างหน้าตาออกจะน่ารักคิคุแบบนี้นะครับ เป็น เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งเลยที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับ แถมคันนี้เนี่ยเขามีตัวเรื่องระบบความปลอดภัยครับ ที่เขาใส่มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องด้านบนเห็นไหมครับ เซ็นเซอร์รอบคัน คือถ้าเรามองจากภายนอกเนี่ย เราอาจจะคิดว่าเซ็นเซอร์รอบคันเนี่ยมีอยู่อ่ะหน้าหกหลังหกอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ทว่าเซ็นเซอร์รอบคันคันนี้เนี่ยมีทั้งหมดด้วยกันถึง ยี่สิบแปด จุด แล้วก็เขาทำงานด้วย ร่วมกันกับตัวเรดาร์ครับ เรดาร์ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเรดาร์ อัลตราโซนิกนะครับผมก็จะมีอีก สิบสอง ตัวที่จะทำงานควบคู่กับตัว ORA Autopilot สามจุดศูนย์ นั่นเองครับ อืม เนี่ยใจจริงผมอยากลองมากๆเลยกับระบบการขับขี่ของทาง ORA ว่า กับเจ้าแกลนคันนี้ว่ามันจะสุดขนาดไหนนะฮะ อืม กล้องมองรอบคัน มีให้แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง <laughs> ระบบขนาดนี้แล้ว แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่เขาค่อนข้างชูโรงก็คือ คือถ้าด้านหน้าเนี่ยเราดูว่า มันค่อนข้างที่จะคลีนไปเลย แล้วก็เป็นชิ้นเดียวกันไปทั้งหมดแบบนี้เนี่ย แต่ ด้านล่างตรงนี้ครับ ตัว Air Intake ของเขาเนี่ยก็จะเน้นเรื่องว่า ถ้าสมมติว่าแบตเตอรี่เอยทำงานเอยมันทำงานค่อนข้างรวดเร็วใช่ไหม มันก็จะมีเรื่องความร้อนเกิดขึ้นนะฮะ ตัวนี้ก็จะดูดอากาศเพื่อไป flow เรื่องเกี่ยวกับแบตเตอรี่ เรื่องเกี่ยวกับตัวมอเตอร์นั่นเองครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยมอเตอร์ของเขาหน้าหลังนะฮะช่วยกันขับเคลื่อนทั้งสี่ล้อเลยนะ เออ เอาสิ โอ้โห ผมว่า คือราคาเนี่ยเรายังไม่รู้ครับ แต่ว่าต้องบอกงี้ครับ รายละเอียดของตัวรถเนี่ยกับสิ่งที่เขาให้มาผมมองว่ามันค่อนข้างเดือดแน่นอนในตลาดบ้านเรานะครับ อืม ให้ดูโคมไฟหน้าของเขาก่อน ปึ๊บ เห็นไหม โคมไฟหน้าเนี่ย <laughs> ผมแอบ แอบคล้ายๆดีไซน์นะครับ มันเหมือนกันกับแบรนด์ high-end แบรนด์หนึ่งครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นไฟ เพื่อนจะรู้เลยว่ามันมันเหมือนนะกับการทำคริสตัลด้านในแบบนี้นะครับ อืม เห็นไหม ตัวด้านข้าง ยางนะครับผม ก็เป็น Michelin Pilot Sport แต่ถ้าว่าผมมองว่า อ่า ให้ Michelin Pilot Sport อี วี มาเลยนะ ออกแบบมาเพื่อรถ อี วี โดยเฉพาะนะครับ ลายล้อแม็กเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมองว่ามันดูแปลกๆอ่ะ <laughs> แต่ผมมองว่ามันเป็นตาสัญลักษณ์ ORA ครับ เห็นไหมวงๆเหมือนกับตัวตรงกลางนี้เลยครับ มีคาลิปเปอร์เบรกให้สีแดงทั้งสี่ล้อเลยนะฮะ ขนาดยางคันนี้ก็มาใน สองสามห้าทับสี่สิบห้า อาร์ สิบเก้า นะครับ เอาถอยมาให้ดูเต็มๆ อึ๊บ นี่ เห็นไหม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ จุดชาร์จก็จะอยู่ทางด้านหน้าตรงนี้นะครับผม แต่ว่าผมว่าน่าจะเปิดไม่ได้ครับ กับแบตเตอรี่ของเขาขนาด แปดสิบห้าจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวร์นะฮะ ด้านข้างหูกระจกก็จะมีตัดตัวที่เป็น นี่ เดี๋ยวผมแป๊บนึง ผมหมุนให้ดู ปึ๊บ กล้องสามร้อยหกสิบองศามีมาให้นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น หูกระจกเนี่ยจะตัดด้วยสีเทาโครเมียมแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมกล้องด้านบน ปึ๊บ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็สิ่งที่เขาชูโรงอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวหลังคาแก้วของเขาเนี่ยครับ glass roof นะครับ คือถ้าเราเห็นตอนหน้าเนี่ยมันจะแบ่งเป็นเส้นครับ ตรงนี้คือครึ่งหน้านะครับ จะไม่สามารถเปิดได้ แล้วก็ด้านหลังจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ ยาวมาถึงด้านท้ายตรงนี้เลยนะ เห็นไหม เป็นชิ้นเดียวกันแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราวนไปดูด้านข้างหน่อยก็ได้ อืม เนี่ย โอ้ย ตัวหลังคาด้านบนคือโคตรใหญ่โตมโหฬารมากๆนะฮะ แล้วก็เรามาให้ดูด้านท้ายตรงนี้ เนี่ยเห็นปะ curve ด้านหลังคือสวยนะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆว่าลาดลงนะครับผม อืม ยางหลังให้มาขนาดเดียวกันเลยนะ สองสามห้าทับสี่สิบห้า อาร์ สิบเก้า นะครับ โอเค เราพามาดูด้านท้ายว่าเป็นอย่างไรเนาะ อึ๊บ อืม ด้านท้าย ก็เรียบๆครับ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมาก ไม่ได้มีสิ่งที่ ดูว่ามันจะ ออกแนวเฟี้ยวอ่ะ ออกแนวน่ารักมากกว่า ออกแนว <laughs> ดูตะมุตะมิมากกว่านะครับ เพราะว่าเส้นสายการออกแบบเนี่ยจะค่อนข้างโค้งมนเป็นหลักเลยแบบนี้นะครับ อืม แล้วก็มีแค่โอร่าแล้วก็ ตรงเนี้ยน่าจะเป็นไฟตัดหมอกนะ อืม โอเค แล้วก็นี่ไฟท้ายนะครับ ดีไซน์สวยๆแบบนี้เลย ต้องบอกว่าวันนี้แอบเสียดายนิดนึงนะครับ ที่เขาไม่ยอมเปิดให้เราดูข้างในนะครับ ว่าเป็นอย่างไรเนาะ แต่ดูคร่าวๆเนี่ย นะเดี๋ยวผมลดแสงให้ดู นี่เห็นปะดูคร่าวๆมันก็มี detail นะครับ ดีไซน์ด้านในนะ อย่างตัวแอร์ เนี่ยเพื่อนๆดูตัวแอร์สิ อ่ะ มันก็จะมี detail ที่เหมือนใช้เส้นสายของวงกลมครับ เน้นความหรูหรานะครับ ผิวสัมผัสเอยอะไรเอยเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนี่ เห็นปะด้านใน นี่เป็นแบบนี้นะครับ จอ cockpit เป็นวงกลม นะฮะ แล้วก็ เออ ตรงกลาง ตรง อ่า ตัวไมค์เนี่ย ไม่ใช่สิ ตัวตรงกลางคอนโซลนะครับ ปรับ แล้วก็ตกแต่งได้ดูสวยนะ เนี่ยเห็นปะ ผมถ่ายให้ดู เออ ดูแปลกตา ดู มันข้างในมันดูทันสมัยครับ ดู ดูเหมือนแบบซิ่งๆหน่อยนะฮะ จอเรือนไมล์ กับตัวจอกลางเนี่ย ไซส์ สิบสองจุดสาม นิ้วมั้ง อืม ประมาณนั้นนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ไปกลางๆนะ ตั้งโดดเด่นแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะทำสไตล์ออกมาค่อนข้างดูแนวเหมือนแบบซิ่งๆหน่อยนะ เห็นปะ อืม เนี่ยแหละก็ประมาณนี้นะครับ ที่เราอยากจะมานำเสนอให้เพื่อนได้ชมนะ แต่ อื้อหือ อยากถ่ายข้างในมากเลย เห็นปะ มันเป็นหลังคาแก้วด้านในนะครับ มัน มันมองยากอะ มองยากจริงๆนะฮะ ก็เนี่ยแหละ เราพามาให้ชมกับเจ้า ORA Grand Cat นะฮะ ในวันนี้ ชอบไหม เป็นยังไงบ้างกับความรู้สึกเจ้าแมวเหมียวคันนี้นะครับ เพราะว่าเอาจริงๆนะ ผมเจอคันจริง ต้องบอกเลยว่า มัน มันน่ารักครับ แล้วมันดูเป็นผู้ดี ไซซิ่งเขาใช้ได้เลย แล้วก็ มัน ไม่รู้สิ ค่อนข้างถูกจริตอ่ะ มัน มันเหมือนว่าเราสามารถดูแล้วก็เห็นเขา แล้วภาพมันเป็นภาพติดอ่ะ สามารถดูแล้วมันดูลงตัวได้ทั้งยุคทั้งสมัยนะครับ ก็ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง Great Wall Motor มากๆเลยนะครับ ที่ ช่วยให้เราได้มารีวิวเจ้า ORA Grand Cat คันนี้นะ ถ้าเพื่อนชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Wongautocar ด้วยนะครับ อยากให้ Wongautocar นำรถรุ่นไหนมาทดสอบหรือรีวิว หรือว่ารอคันนี้เนี่ย อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว Wongautocar จะพาเพื่อนๆมาให้ได้ชม กับสมรรถนะกับสิ่งอำนวยความสะดวกกับ ตัวเบาะภายในการ detail ของเขาแน่นอนงั้นวันนี้ Wongautocar ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ